สวัสดีครับปอนนะครับรักษิต จันทศรครับผมรับบทเป็นพัดนะครับ character ของพัดเนี่ยจะเป็นคนแบบเรียนเก่งรักเพื่อนเป็นคนทันคนแล้วก็ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบครับผมแล้วก็จะเป็นคนแบบถ้าแบบถ้าใครถ้าไม่ชอบอะไรก็จะพูดตรงๆออกไปเลยครับผมกล้าได้กล้าเสียกับทุกเรื่องครับผมแล้วก็จะเป็นคนรักเพื่อนมากๆถ้าเพื่อนมีปัญหาก็จะคอยช่วยเหลือเพื่อนค่ะ
พัดในเวอร์ชันนี้ดูอ่อนแอนจังเลยในในขณะเดียวกันอ่ะสิ่งที่ปอนกับพัดมีเหมือนกันคืออะไรแล้วสิ่งที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วมันมีอะไรบ้าง
ถ้ามีเหมือนกันก็จะเป็นเกี่ยวกับการรักเพื่อนเรื่องการเรียนแล้วก็จะเป็นแบบถ้าเกิดเพื่อนมีปัญหาอะไรก็จะชอบช่วยเหลือครับผมแต่ส่วนที่แบบจะไม่ค่อยมีเลยก็จะเป็นแบบกล้าได้กล้าเสียกับคนอื่นหรือแบบเป็นคนพุ่งตรงนี่เราจะไม่ค่อยเป็นขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดมีปัญหาจริงเราก็พอเหมือนกันครับ
เมื่อกี้เราบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันคือเรื่องของการเรียนเรารู้อยู่ใช่ไหมว่าตัวพัดมันเป็นหนึ่งคนที่สมองดีแปลว่าในในบทมันอาจจะมีสิ่งที่เราเติมขึ้นมาได้เรื่องของการแทรกความรู้ใดๆเพิ่มขึ้นมา
ใช่
ช่วยช่วยทีมงานได้เหมือนกัน
ได้พอครับ
อ่ะย้อนกลับไปถึงวันที่มา casting ในวันที่มา casting อ่ะคาดหวังขนาดไหนว่าเฮ้ยเราจะต้องติดเราจะต้องได้เล่นเราจะต้องอะไรเปอร์เซ็นต์ที่เราคิดว่าเราจะได้
พูดตรงๆก็คือห้าสิบห้าสิบคาดหวังกับไม่คาดหวังอย่างละห้าสิบเพราะว่าในวันนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราก็มีบทบาทที่แบบไม่ได้เลยแล้วก็แบบ improvise ในช่วงหลังแบบลืมทุกอย่างแบบหน้าตอนที่ cast อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า น่าจะได้แหละแล้วก็ น่าจะไม่ได้แหละก็คือห้าสิบห้าสิบมีการเตรียมใจไปบ้างครับ
แปลว่าเอาคำว่าห้าสิบห้าสิบนั่นหมายความว่าถ้าบางคนอ่ะมันเหมือนอกหักกลับไปเลยแต่ว่าเรายังมีห้าสิบห้าสิบนั่นหมายความว่าเราก็ยังหมายใจว่าโอกาสที่จะได้มันมี
ก็หมายใจไว้อยู่ครับเพราะว่าเราก็เป็นแฟนคลับซีรีส์นี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าเราก็ชอบดูซีรีส์นี้มาก่อนแต่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองมาซีซั่นสาม
ในขณะเดียวกันณวันที่ทีมงานแจ้งเราว่านัดวันกลับมาเวิร์กช็อปว่าปอนคือหนึ่งในทีมนักแสดงนะเดี๋ยวเรามาเวิร์กช็อปกันว่าจะได้เป็นตัวไหนยังไงณวันที่รู้แล้ว step ต่อไปในแผนในหัวหรือความคาดหวังว่าเฮ้ยกูจะได้เล่นเป็นใครมันจะออกมาเป็นยังไงดีไซน์ไว้แล้วคาดหวังหรือว่าคิดว่าตัวเองจะเป็นตัวละครตัวไหน
คือในตอนนั้นนะที่พี่ติดต่อมาหนูรู้สึกว่าอ้าวเราได้เหรอคือเราเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดตามหนูไม่ได้สนใจอะไรเลยจนแบบพอใกล้ถึงวันเวิร์กช็อปก็มีพี่ติดต่อมาว่าได้นะแล้วแบบอ้าวจริงเหรอพี่อะไรอย่างนี้แล้วเรื่องของการคาดหวังเรารู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังบทไหนเลยก็คือถ้าผู้กำกับหรือพี่ทีมงานโยนบทไหนมาปอนก็พร้อมจะรับบทนั้นไปเต็มที่ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวละครทุกตัวมันมีเอกลักษณ์มี character ของมันอยู่แล้วถ้าเราได้ลงไปเล่นตรงส่วนนั้นมันก็น่าสนุกดีเหมือนกันได้ท้าทายตัวเองด้วย
อ้าว จากเราเป็นแฟนคลับแต่เราไม่ได้คาดหวังขอแค่ได้เล่นแต่ณวันนั้นที่เราได้ลองเล่นเป็นพัดแล้วครั้งหนึ่งในตอนเวิร์กช็อปแล้วอินไหมชอบเลยคิดเลยไหมว่าอ๋อกูถูกแล้วที่เขาเลือกกูเป็นพัด
รู้สึกว่าถูกใจแล้วก็โดนใจที่สุดแล้วเพราะว่า เฮ้ยมันไม่ใช่ character เราโดยตรงแต่เราสามารถแสดงความเป็นพัดออกมาได้มันทำให้เรารู้สึกว่าเอออีปอนคนนี้ก็สามารถทำได้นะมันไม่ได้แย่เราไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่ใช่พัดแต่เราก็สามารถแสดงความเป็นพัดได้
หลังจากที่หนูเป็นพัดทั้งที่พวกพี่ดูแค่ย่อยๆอ่ะมันว้าวมากในวันนั้นอ่ะ เอาความ proud เนี้ยไปลองคิดไปอีก step หนึ่งว่า ในวันที่พัดมันถูกเจียระไนแล้วซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วคนถ่ายเสร็จแล้วให้คน on on ให้คนได้เห็นคาดหวัง feedback อะไรที่จะกลับมาถึงตัวเราในในการเป็นพัดให้ แล้วบ้าง
คาดหวังถึงการชื่นชมว่าเฮ้ยแสดงได้ดีนะ ไม่เคยคิดเลยว่าพัดในอีกเวอร์ชันนึงจะเป็นแบบนี้ แล้วก็อยากให้ซีรีส์เนี้ยถูกกล่าวถึงไม่ว่าจะเป็นในไทยต่างประเทศ แล้วก็ตัวละครพัดเนี่ยอยากให้พูดถึงในวงกว้างว่าแบบเฮ้ยพัดมันเป็นแบบนี้ได้นะ แล้วก็อยากจะมีคนแบบมาดูเรามาติดตามเราเพิ่มขึ้น
อันนั้นอ่ะในวงกว้างที่มันประสบความสำเร็จมันอาจจะไปด้วยกันทั้งหมดหรือมันอาจจะ อ่ะถ้าเกิดแคบลงไปกว่านั้นอ่ะ feedback ที่อยากได้กลับมาถึงตัวเราเองเนี่ยอยากได้อะไรกลับมาบ้างในในการเป็นพัดในเวอร์ชันที่ ออกอากาศไปแล้ว
ก็อยากมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าเราก็อยู่ในสายนี้อยู่แล้ว แล้วก็เราไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะ ก็เลยอยากมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้น มีคนชื่นชอบเรามากขึ้นครับผมอยากให้มีคนมาติดตามเราในสายของวงการเป็นนักแสดง
ต่อให้วันนี้พี่จะบอกว่าปอนคือ top rank ของคนที่เล่นดีมากมันอาจจะมีคำชมในเบื้องต้นแต่กว่าที่จะไปถึงวันที่มันออกแน่นอนมันต้องเจออุปสรรคล้านแปดกว่าจะไปถึงตรงนั้นณวันณวันนั้นที่ฝ่าฟันหลายอย่างมาแล้วคำชมที่อยากได้ยิน มันจะเป็นคำไหนที่ได้ยินแล้วรู้สึกว่าเอ้ย ได้ยินแล้วจะมีความสุขใจจะฟูมาก
คุณมันเก่งกว่า ไม่คิดเลยว่าแบบจะเป็นได้ ตัวเล็กขนาดนี้ทำไมแสดงได้เท่ากับคนอื่น เพราะว่าเราจะถูกคำติชมเกี่ยวว่าเราตัวเล็กมาก ไม่สามารถเป็นแบบนี้ได้นู่นนี่นั่นได้ เราก็เลยอยากได้ชาวชมตรงนี้ว่า เฮ้ย ตัวเล็กแต่สามารถแสดงได้พอกับคนตัวใหญ่
ถ้าพี่ถามหนูในวันนี้ภาพของวันสุดท้ายมันยังมันยังไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือว่ายังบอกอารมณ์ในวันนั้นไม่ได้แต่ถ้าเราเกิดลองให้คิดไว้ก่อนว่าปอนในวันนี้อยากจะบอกปอนในวันที่ซีรีส์เรื่องนี้ปิดกล้องอยากบอกว่าอะไร
ก็สู้ๆ พยายามเข้า อย่าท้อ ถึงแม้มันจะลำบากขนาดไหน ท้อขนาดไหน ยังไงมันก็ต้องประสบผลสำเร็จได้ในสักวันหนึ่งก็พยายามเข้าต่อไปเรื่อยๆ ยังไงแกก็ยังเป็นปอนอยู่ แกไม่ใช่ใคร แกคือตัวตนของตัวเอง
อ่ะ ปอนในวันนี้ให้กำลังใจปอนในวันนั้นแล้วทีเนี้ยพี่อยากจะให้ปอนในวันนี้พูดกับพัดที่เรากำลังจะไปเป็นพัดให้ทุกคนได้เห็นเวอร์ชันนี้อยากบอกอะไรกับพัด
ก็อยากจะบอกพัดว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราจะทำเต็มที่ พัดไม่ใช่คนที่แบบแค่เรียนเก่ง รักเพื่อน แต่พัดยังมีความสวยในแบบของพัด เราจะแสดงจุดนี้ให้คนได้เห็นทั่วกัน จากพัดเวอร์ชันเดิมเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ไม่ต้องเป็นห่วง เราจะพยายามเพื่อพัด